นี่ค่ะ เราตักแหนแดงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 1 กิโลนะคะ เราเอามาใส่กะละมัง จะเอาไปให้ปลานิลกินนะคะ นี่ค่ะ มีโปรตีนสูงถึง 30% เลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะคะ นี่ค่ะ มี นี่นะคะ เราตักแป๊บเดียวค่ะ 2 กะละมังนะคะ นี่ค่ะ ติดหอยมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ หอยเชอรี่นะคะ เราซื้อแหนแดงนะคะ มาจากเฮียโบนะคะ สวนเฮียโบค่ะ โดยผู้จัดการก็คือพี่สุนทรนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อมาแค่ 10 กิโลนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นตันเลยค่ะ ขยายพันธุ์เร็วมากๆเลยค่ะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเยอะขนาดนี้นะ